มีใครเคยตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีแฟนหรือไม่เคยสมหวังในความรักบ้างไหมครับ ผมเป็นหนึ่งในนั้นครับที่ตั้งแต่เกิดมาจนอายุยี่สิบ ก็ยังไม่เคยมีรักกับเขาเลยชอบใครเขาก็ไม่ชอบตอบหน้าตาผมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับผมเป็นคนตัวเล็กโดยกรรมพันธุ์ผิวขาวบางคนบอกว่าผมน่ารักกว่าผู้หญิงบางคนด้วยซ้ำผู้หญิงเขาเลยไม่ค่อยชอบผม ตอนนี้ขอแค่ใครสักคนที่เข้ามาและไม่ทิ้งกันไปครับจะชายหรือหญิงอันนี้ผมไม่ซีเรียส ผมอยากสมหวังในความรักบ้าง อยากมีแฟนบ้างแล้วครับ สีน้ำเสร็จยังมึงพี่เขาเรียกรวมแล้วนะ เสียงเรียกของใบตองตะโกนเข้ามาในห้องน้ำที่ผมกำลังเข้าอยู่ วันนี้เป็นวันรับน้องวันแรกของคณะผมตอนนี้พี่ๆเขาก็กำลังเรียกรวมแต่ผมดันมาท้องเสียเพราะกินส้มตำปูปลาร้ารสเด็ดร้านดังหน้ามอ วันแรกผมก็สายเลยแบบนี้เหรอ จะไม่โดนพี่เขาเพ่งเล็งใช่ไหมนะ ยิ่งผมเข้าคณะวิศวะที่ขึ้นชื่อเรื่องรับน้องด้วยแล้วกลัวครับแต่ผมไม่ยอมให้ใบตองมาโดนไปกับผมด้วยหรอกครับ ตองมึงไปเข้าแถวก่อนเลยกูยังนั่งอยู่ในนี้อีกสักพักอะฝากบอกพี่เขาด้วยนะ ผมตะโกนให้เธอไปก่อนไม่งั้นจะแย่ทั้งคู่ ผมกับใบตองเจอกันวันมา first date ครับ คุยกันถูกคอเลยคบกันตั้งแต่นั้นมา ตึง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 เสียงกลองดังไปทั่วบริเวณลานกว้างใต้คณะผมคิดไม่ตกว่าจะเข้าไปอย่างไรดีแต่แล้วผมก็ตัดสินใจค่อยๆเดินเข้าไปครับ น้องคนนั้นน่ะทำไมเพิ่งมาเจ้าเปรียบเพื่อนๆของคุณเหรอ พอเดินเข้าไปได้สักหน่อยพี่ว้ากประจำคณะก็ทักผมไว้ครับ ทุกคนตรงนั้นก็เลยหันมามองผม เออคือว่าผมท้องเสียนะครับพี่เพิ่งจะออกมาได้ พี่เขาน่ากลัวมากครับผมนี่เกรงไปหมดเลยคนอะไรน่ากลัวจังวะ ถ้ากำลังปวดท้องอยู่ผมว่ามันคงหดไปหมดแล้วครับ คุณหาข้ออ้างหรือเปล่าคุณเห็นไหมว่าเป็นเพราะคุณเพื่อนๆถึงได้มานั่งในอากาศร้อนๆแบบนี้เพื่อรอคุณคนเดียวคุณเห็นไหม แม่ครับช่วยผมด้วยพี่เขาจะขึ้นเสียงทำไมเล่า ผมก็ตอบความจริงไปแล้วนะครับไม่มีเหตุผลเอาซะเลยตามพี่นี่ มึงพอปล่อยน้องมันไปเหอะ เหนือเดือนกำลังมาแล้ว เห็นแล้วเดี๋ยวเป็นเรื่องอีก พี่ผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาบอกพี่ว้าคนนั้นครับ แล้วพี่มันก็ปล่อยให้ผมนั่งที่ได้เรื่องราวคราวนี้เลยจบไปได้โดยดีแต่สิ่งที่ทำให้ผมสนใจคือใครคือเหนือเดือน ที่พี่ผู้หญิงคนนั้นพูดถึง ผมต้องไปถามใบตองดูแล้วล่ะครับเพื่อมันจะรู้ว่าใครคือผู้มีพระคุณของผม ตอง มึงรู้ปะว่าใครคือเหนือเดือน แล้วเหนือเดือนคืออะไร กูได้ยินพี่ผู้หญิงเขาบอกว่าเหนือเดือนกำลังมา พี่ว้ากคนนั้นถึงยอมปล่อยกูมันได้อะ กูนี่กลัวขาสั่นไปหมด เมื่อพี่เขาปล่อยพักเบรก ผมจึงได้โอกาสถามเรื่องนี้ที่ผมกำลังสงสัยอยู่กับใบตอง มึงไปอยู่ไหนมาเนี่ยสีน้ำ ถึงไม่รู้จักเหนือเดือนคณะเราได้ คืองี้นะมึง เหนือเดือนอะคือคนที่หล่อกว่าเดือน แต่ไม่ยอมรับตำแหน่งเดือนนะมึง แล้วก็มีแค่บางคณะ แล้วก็มีแค่บางปีเท่านั้น ส่วนคนที่จะเป็นได้ก็คือ คนที่คณะอาจารย์ แล้วก็คณะกรรมการสโมสร ลงความเห็นให้เขาคนนั้นน่ะ เป็นนะ แล้วก็ห้ามปฏิเสธ ส่วนหน้าที่ก็คือดูแลภาพรวมกิจกรรมต่างๆของคณะ แล้วก็มีสิทธิ์ในการระงับกิจกรรมต่างๆได้ทุกงานเลย ทุกคนเลยกลัวไง โห มันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะ น่ากลัวเป็นบ้าเลย พอได้รับเรื่องเหนือเดือน ผมก็อึ้งเลยครับ อะไรมันจะโหดขนาดนั้นนะเดี๋ยวก่อนนะ แล้วเหนือเดือนที่พี่คนนั้นพูดถึงคือพี่ฟ้าร้องเหนือเดือนพี่ล่าสุดของคณะเรา จริงๆพี่เขาอะเป็นคนไม่เอาอะไรเลยนะมึง ได้ยินมาว่าตอนปีหนึ่งอะพี่แกเล่นโดดทุกกิจกรรมเลย แต่การเรียนดันเรียนเก่งจนได้ท็อปหลายวิชา คณะกรรมการก็เลยเลือกพี่เขาอะแต่ตอนแรกพี่เขาก็ปฏิเสธนะมึง แต่มันปฏิเสธไม่ได้อะดิ พอรับตำแหน่งใครก็รู้ว่า แกมีงานทำซะดีทุกอย่าง ทุกคนเลยเกรงใจพี่เขากันใหญ่เลยอะ อ่ะ นั่นไงมึง พี่ฟ้าร้องเหนือเดือนที่กูพูดให้ฟังอะโห เพิ่งเคยเจอตัวจริง ยังหล่อแม่ ได้ยินดังนั้น ผมจึงหันไปตามทิศที่ตองมันบอกครับ แล้วก็เจอเข้ากับผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่สมส่วน ใบหน้าคมเข้ม ผิวขาว จมูกโด่งเป็นสัน เข้ากับใบหน้า ใจผมเต้นแรงขึ้นจนผมสัมผัสได้ ผมมองตาค้างเลยครับ และคนรอบๆแถวนี้ก็หันไปมองเขากันใหญ่ กันแน่ละครับ คนอะไรหล่อขนาดนี้ ผมเลยอยากให้แม่พาไปขอเลยครับ นี่ผมกำลังตกลงไปในหลุมของพี่เขาอย่างจังเลยครับ ผมขอสมัครเป็น เอฟ ซี พี่เขาอีกคนดีกว่า พอรับน้องกันเสร็จ ผมกับใบตองก็ไปกินข้าวกันครับ ระหว่างนั่งกิน ผมก็ไถไถเฟซบุ๊กไปเรื่อยๆ จนไปเจอเพจหนึ่งว่ากลุ่มลับเหนือเดือน ผมรีบกดขอร่วมเข้าไปเลยครับ อยากรู้อะไรมากกว่านี้หน่อย สักพักก็มีคนกดอนุญาตให้ผมเข้ากลุ่มได้ ผมก็เลยส่องไปเรื่อยๆ กลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็จะลงรูปภาพของเหนือเดือนแต่ละคณะครับ แต่ที่เห็นลงบ่อยๆหน่อยก็คือรูปผีฟ้าร้องครับ เป็นรูปแอบถ่ายซะมากกว่า ให้ผมเดานะครับ พี่เขาคงไม่ชอบถ่ายรูปสักเท่าไหร่ ผมส่องไปสักพัก เฟซผมก็มีแจ้งเตือนขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับ หรือมีคนกำลังแฮ็กเฟซผม แย่แล้ว สีน้ำมีคนเอารูปมึงไปลงเพจคิวบอยด้วย นี่มาดูเร็ว ใบตองเรียกผมไปดูรูปที่มีเพจเอารูปผมไปลงครับเป็นรูปตอนที่ผมกำลังโดนพี่วักคนนั้นยืนใส่เสียงดังแคปชั่นคือโอ๊ยพี่วักตัวร้ายกับยายเด็กหนุ่มน้อยน่ารักทำไมพี่โก้ใจร้ายกับน้องจังดูน้องทำหน้าสิคะทุกคนน่าสงสารซะขนาดนั้นคุณแม่ละเป็นเอ็นดูใครทราบชื่อน้องหรือเฟซน้องคอมเมนต์ไว้เลยค่ะแอดอยากรู้ตอนนี้คือหลงน้องคนนี้เขาแล้วเม้นก็มีคนไปบอกชื่อแล้วก็แท็กเฟซผมไว้ครับทำให้ผมรู้ที่มาของการแจ้งเตือนถล่มทลายนี้แล้วครับผมเลิกสนใจแล้วก็ถ่ายเฟซดูกลุ่มเหนือเดือนต่อครับแล้วก็ไปเจอเข้ากับเฟซพี่ฟ้าร้องครับเลยกดส่องเขาหน่อยพี่เขามีเพื่อนแค่หนึ่งร้อยสองคนเองครับส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนร่วมคณะผมกับเขาไม่มีเพื่อนร่วมกันเลยสักคนเขาคงเป็นคนไม่สนโลกสักเท่าไหร่แต่ดูเข้าถึงยากด้วยครับ Facebook ก็ไม่ค่อยอัปเดตครับผมเลยกดไปดูรูปถ่ายของเขาแล้วก็ไปเจอเข้ากับรูปรูปหนึ่งที่ซิงก์กับ ไอ จี ครับผมเลยเอาชื่อ ไอ จี เขาไปค้นแล้วก็เจอครับ ไอ จี เขามีผู้ติดตามเจ็ดสิบห้าคนไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะเขาตั้ง private ไว้ครับคงให้แค่เพื่อนหรือคนรู้จักฟอลมั้งแต่รูปภาพที่เขาเอาลงนี่สิครับทำให้ผมแปลกใจมีตั้งเจ็ดร้อยแปดสิบหกรูปแน่ทำให้ผมตัดสินใจกดขอติดตามเขาไปผมอยากรู้ว่าเขาลงรูปอะไรทั้งๆที่อย่างอื่นไม่ค่อยอัปเดตแท้ๆในที่สุดข้าวที่สั่งก็มาแล้วครับเราสองคนกินอย่างหิวโหยเลยทั้งๆที่คนในร้านมีกันอยู่แค่สามโต๊ะเองนะป้าแก่ทำช้ามากผมจะจำเอาไว้ว่าถ้าวันไหนหิวหิวอย่ามากินที่นี่ไม่งั้นคงได้อาละวาดเพราะโมโหหิวกันนะครับกินไปจนจะหมดจานโทรศัพท์ผมก็มีแจ้งเตือนมาครับและนั่นก็ทำให้ผมถึงกับสำลักเลยครับงานนี้พี่ฟ้าร้องอนุญาตให้ผมฟอล ไอ จี เขาครับแต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือเขาฟอลผมกลับด้วยครับแม่เจ้าผมกรีดได้ไหมครับมันเป็นความรู้สึกชนะอะครับทุกคนอย่าเกลียดผมนะก็เนี่ยพี่เขาติดตามคนแค่สี่สิบสองคนเองแล้วผมอ่ะก็เป็นคนที่สี่สิบสามมันน่าดีใจไหมล่ะครับตองมึงพี่ฟ้าร้องฟอล ไอ จี กูด้วยว่ะผมหันไปบอกตองครับให้มันกรีดไปกับผมด้วยเฮ้ยสีน้ำจริงป่ะไหนเอามาดูดิเฮ้ยได้ยังไงอะมึงทำยังไงอะทำไมเขารับฟอลมึงวะปกติพี่เขาไม่รับใครเลยนะเว้ยมีแค่พี่หรือคนรู้จักอะแล้วนี่พี่เขาฟอลมึงกลับเลยเหรออะไรวะเป็นไปได้ไงวะเนี่ยเห็นไหมล่ะครับบอกใครเขาก็ตกใจกันทั้งนั้นแต่พี่เขาแอบกดผิดปะวะต้องรอดูไปก่อนครับเดี๋ยวดีใจเก้ออีกใจหนึ่งกูก็ดีใจนะมึงแต่อีกใจกูก็กลัวเขาจะกดผิดอ่ะกูควรทำไงดีวะมึงงั้นเอางี้มึงลองอัพสตอรี่ดูดิถ้าเขาเข้ามาดูนะแล้วจะเห็นว่าเป็นมึงแล้วก็จะรู้ว่ามึงเป็นใครและเขาคงนึกออกอะว่าไม่รู้จักมึงแล้วกด unfollow แต่ถ้าเขาไม่ได้ unfollow นะเขาคงตั้งใจ follow มึงตั้งแต่แรกแหละ ใบตองมันพูดมีเหตุผลครับ ผมเลยทำการถ่ายสตอรี่ป้าที่กำลังหันหลังทำกับข้าวอยู่ และพิมพ์แคปชั่นว่า ป้าครับผมหิวแล้ว แต่ผมจะใจเย็น รอไม่ถึงหนึ่งนาทีก็มีคนเข้ามาดู ผมเลยเลื่อนๆดูว่าพี่เขามาดูสตอรี่ผมหรือยัง ปรากฏว่ายังครับ เลยกดเล่นไปอย่างอื่นรอ และเข้ามาดูอีกที ครั้งนี้มีแล้วครับ พี่เขาเข้ามาสตอรี่ผม มึง พี่เขามาดูสตอรี่กูว่ะ แล้วพี่เขาก็ยังไม่ได้ unfollow กูด้วย แสดงว่าเขาอะตั้งใจ follow มึงสีน้ำ โอ้ย กูดีใจเหมือนกูโดน follow เองเลยอะ ผมเองก็ดีใจครับ แต่ก็ยังไม่วางใจมาก วันต่อมา วันนี้มีการรับน้องอีกวันครับ ในระหว่างนั้นก็มีทั้งสนุกทั้งกดดันปนๆกันไป แต่ก็ดีครับ ได้มิตรภาพดีๆกับเพื่อนไปเยอะเลย ทุกคนก็มาสายบ้าง มาทันบ้าง คุณคนที่มาสายเมื่อวานน่ะ คุยอะไร ทำไมไม่ฟังผม พี่วักคนนั้นว่าผมอีกแล้วครับ เมื่อกี้ผมแค่หันไปหาเพื่อนนิดเดียวเอง หาเรื่องกันอีกจนได้ ทำให้ผมต้องยืนขึ้น และยืนให้เขาด่า เฮ้ยมึง ฟ้าร้องมาว่ะ มีพี่คนหนึ่งตะโกนบอกพี่ว้าครับ ทำให้ทุกคนเลิกสนใจพี่เขาไป แล้วไปสนใจพี่ฟ้าร้องแทน <laughs> สมน้ำหน้า พี่ฟ้าร้องมาทำอะไรแถวนี้ครับ มีรุ่นพี่คนหนึ่งทักขึ้นมาครับ ผมมีสิทธิ์ที่จะเดินมาดูกิจกรรมทุกกิจกรรมของคณะนะครับ เผื่อพวกคุณจะลืมไป พี่เขาตอบออกมา แต่ตาเขาจ้องผมไม่ขยับไปไหนเลยครับ ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ แต่ผมเขินนะครับ พี่เลิกจ้องผมได้แล้ว เอ๊ะ หรือพี่เขาจะจำได้ว่าผมเป็นเจ้าของ ไอ จี นั่น เอาล่ะ น้องนั่งลงได้ แล้วพี่ว่าคนนั้นก็เลิกเล่นงานผมแล้วครับ ครั้งนี้ผมเป็นหนี้พี่ฟ้าร้องอีกแล้ว ขอบคุณมากครับพี่ ผมจะจงรักภักดีต่อพี่ตลอดไป แล้วการรับน้องก็เริ่มกันต่อครับ พอเลิก ผมเลยถ่ายสตอรี่หน้าผมเบะปากและแคปชั่นว่าเหนื่อยมากครับ และพอเลื่อนดู คนที่มาดูสตอรี่ผมก็เห็นพี่ฟ้าร้องมาดูครับ ตองมึง พี่เขามาดูสตอรี่กู เขาชอบกูแน่ๆ มึงกูเขิน ผมไปร้องแงแงใส่ตองครับ โอ้โห สีน้ำ ถ้าเขาทักมึงมาเนี่ย มึงคงคิดว่าเขาจะขอมึงแต่งงานเลยมะ อีกคนขี้ขิง ตองมันผลักหัวผม โอ๊ยมึง นานๆทีกูจะมีโมเมนต์ขอกูหน่อยเถอะนะ พอกลับมาที่ห้อง ผมก็อาบน้ำทำธุระส่วนตัวเสร็จ แล้วก็มานั่งส่องไอจีพี่ฟ้าร้องต่อครับ นั่งดูมันทุกวันหลังจากที่เขารับฟอผม พอส่องไปส่องมา ผมดันมือลั่นไปกดหัวใจให้เขาครับ เอาแล้วไงงานนี้ โป๊ะครับโป๊ะ จากนั้นก็มีแจ้งเตือนไอจีขึ้นมาครับ ปรากฏว่าพี่เขาทักผมมา ไลค์รูปตั้งแต่สองปีก่อน นี่คือแอบส่องใช่ไหมครับ น้องสีน้ำ อย่างนี้ผมก็ไม่มีข้อแก้ตัวเลยครับพี่ แต่พี่รู้ชื่อผมด้วยเหรอครับ พี่จะไม่รู้ชื่อคนที่พี่แอบชอบได้ไง โอ้ my god พี่พูดเล่นปะเนี่ย อย่าล้อเล่นนะ เพราะว่าผมคิดจริงขึ้นมาเนี่ย พี่ต้องเป็นแฟนผมแล้วล่ะ ไหนๆก็โปะตั้งแต่แรกแล้วครับ ขอโปะให้มันสุด เรานี่น่ารักกว่าที่พี่คิดนะ เอาปะล่ะ ลองคุยกันดู ถ้าไปกันได้ก็คบเลยยาวๆ โอ้ my god พี่มันเอาใหญ่แล้วครับทุกคน สีน้ำคนนี้แหละยังชอบเลย ลุคดูนิ่งๆ เข้าถึงยาก แต่พอได้คุยแล้วมันหักมุมเกินไปไหมอะ เขาเป็นอย่างนี้กับทุกคนไหมเนี่ย แต่ก็ต้องรีบตกลงไว้ก่อนครับ ของดีคณะใช่นะ ผมไม่ขัดนะ แต่พี่ทำอย่างนี้กับทุกคนไหมอะครับ ถามจริง ไม่อะ สีน้ำคนแรก เอาจริงๆ พี่เคยเจอเราตั้งแต่วันที่มาสอบแล้วนะ ก็เออ น้องคนนี้น่ารักดี แต่ก็ไม่ได้ยังไงต่อ จนมาเจอเราในวัน first date แหละ เลยกะว่าจะขอ ไอ จี แต่ดันมีงานเข้าเลยไม่ได้ขอ แล้วก็มาเจอน้องขอฟอร์วันนั้นอะ นี่พี่ดีใจใจเต้นมากเลยนะ และคิดว่ามันต้องจีบแล้วแหละ แต่ยังไม่มีโอกาส วันนี้ได้โอกาสพี่จะไม่ปล่อยให้มันผ่านไปอีกละ โอ้โห ยาวเลยครับทีนี้ ผมดีใจนะ ที่พี่เองก็ใจตรงกับผม แถมชอบผมก่อนที่ผมจะรู้จักพี่เขาอีก สำหรับผมที่ไม่เคยสมหวังในความรัก แล้วมันเป็นอะไรที่ดีจริงๆครับ หลายเดือนต่อมา หลังจากวันนั้นผมกับพี่เขาก็ทำความรู้จักและเรียนรู้กันมากขึ้นครับ จนหลายๆคนก็เริ่มรู้เรื่องความสัมพันธ์ของเรา มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็ดีครับ ไปในทางที่ดี และในวันนี้ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของคณะวิศวะ นั่นก็คือวันมอบใจมอบเกียร์ เขาก็จะให้พี่ๆแต่ละคนนะครับ มอบเกียร์ให้น้องๆ โดยในพิธีเขาก็จะร้องเพลงประจำคณะ จุดเทียนไว้เต็มเลยครับ ต่อมาพี่ก็จะทำการผูกสายสิญจน์ให้กับน้องๆครับ แล้วก็ตามด้วยมอบเกียร์ให้กับน้องวิศวะทุกๆคน บางคนถึงกับร้องไห้ออกมาเลยครับ เพราะว่ากว่าจะได้เกียร์มาได้เนี่ย ทุกคนเนี่ยได้ผ่านทุกอย่างมาด้วยกันอย่างยากลำบาก แต่เราก็ต้องอดทนและสู้ไปด้วยกัน ดังนั้นเกียร์จึงเปรียบเสมือนของที่สำคัญของเราชาววิศวะ เปรียบเสมือนใจเลยครับ และคนที่มอบเกียร์ให้ผมก็คือพี่ฟ้าร้องครับ เพราะว่าเขาขอพี่อีกคนที่ตอนแรกยืนตรงกับผม แลกที่กับเขา เพื่อที่ว่าเขาเนี่ยจะได้เป็นคนมอบเกียร์นั้นให้กับผมแทน ตอนนี้สีน้ำก็เป็นเด็กวิศวะเต็มตัวแล้วนะ ต่อไปนี้มีเรื่องอะไรก็มาปรึกษาพี่ได้ พวกเราถือเป็นพี่น้องกันแล้ว ผมซึ้งใจอยู่ครับ แต่ผมไม่อยากเป็นแค่พี่น้องกับพี่ ผมทำหน้าเศร้า อันนั้นน่ะพี่พูดในฐานะพี่คณะแต่ต่อไปพี่จะพูดในฐานะคนคุยนะ อันที่เราถืออยู่ตอนนี้คือเกียร์ของเราแต่อันที่พี่จะให้เป็นของพี่เอง สีน้ำคงรู้ความหมายของมันอยู่แล้วว่าเด็กวิศวะน่ะ ถ้าฝากเกียร์ไว้ที่ใคร ก็คือฝากใจไว้ที่คนนั้น เพราะฉะนั้นดูแลใจพี่ดีๆนะ หลังจากที่พี่เขาพูดจบทุกคนรอบๆนั้นก็ส่งเสียงเฮกันใหญ่เลยครับ ผมเพิ่งรู้ตอนนี้ว่าตอนที่พี่ฟ้าร้องทุกพูดนั้นทุกคนในที่นี้เงียบฟังพี่เขาใหญ่เลยโอ้ยผมเขินจนแทบจะมุดดินหนี จากนี้ไปเราเป็นแฟนกันนะครับ ดูแลพี่ดีๆนะน้องสีน้ำ และแล้วในที่สุดผมก็สมหวังในความรักกับเขาสักทีและแฟนคนแรกของผมยังเป็นพี่ฟ้าร้องเหนือเดือนคนดังคนนี้อีกแต่ความโชคดีที่สุดของคนแอบรักก็คือการได้รับรักตอบนั่นแหละครับ และสุดท้ายท้ายสุดผมอยากจะฝากแม่ว่าแม่ครับผมมีแฟนแล้วนะแม่ ลูกแม่ขายออกแล้วเด้อ